สั่งไปอีกเลยจ้า เพราะไหนๆคนสั่งเขาก็ไม่ได้มาซื้อบัตรออนไลน์กูเนาะ ถูกไหม ในเมื่อคนที่สั่งฉันแอนตี้ฉันเขาก็ไม่มา support ฉันอยู่แล้ว ฉันต้องพูดให้คนที่เขา support ฉันเข้าใจเลยว่า ฉันโดนคนทำภาพให้ฉันนี่รังแกผู้หญิงรังแกเด็กเล็กรังแกท้านี่กูเนี่ยโดนเปรียบทุกอย่าง กูโดนเอาเปรียบทุกอย่างแต่กูบ่เคยมานั่งบอกว่าโดนเอาเปรียบ เอาเปรียบกูแล้ว ผู้ใดที่ว่าเจ้าของโดนเอาเปรียบนี่ซาถูกมาถือเอาเปรียบถูกเบิดปีใช่ไหม นี่ดีให้กูตักเอาเปรียบคนอื่นอย่างเดียวผู้ใดที่มันบอกว่า โดนเอาเปรียบโดนรังแกโดนละลานให้มันโดนอยู่เบิดปีซ่าอย่างนั้น มันอยากโดนหลายมันเบาใส่ที่ที่ใครใส่ไฟสักไร กูละเมื่อยแม่กูหางกันมาข้ามสางงานสางสั้นสางชีวิตมายังมีพวกเบาๆบ่มาวุ่นวายน้ำกูอยู่ อีหลี ฉันไม่ได้ประโยชน์อย่างจากการว่าเรื่องนี้แต่ว่าทำไมถึงไม่จบไม่สิ้นวะแล้วภาพออกไปเหมือนกูเป็นคนพูดเรื่องบ้าๆมันไม่ใช่อ่ะอยากบอกมันไม่ใช่นะเธอมันไม่ใช่สิ่งที่พวกเธอเห็นเลยสิ่งที่คุณเห็นนั้นคือละครสิ่งที่คุณนั้นเห็นมันคือละคร เคยบอก แต่ก็ไม่เคยพูดว่าเรา เราเราเขาเรียกว่าอะไรล่ะเรา เรามีความเป็นคนพออ่ะ การที่รักลูกต้องมานั่งโพสต์ลงเฟซบุ๊กหรือว่ารักลูกรักลูก ทำเพื่อลูก รักโตเกียวนาริตะ กูจะโพสต์ลำลิ้นไว้หาที่แตกกูจะยุ่ยแตกกูอยู่ตัว รักนาริตะนะกูจะโพสต์ซูมืออะไรตัวใหญ่คนเสีย รักนาริตะรักโตเกียว รักมากอยากเลียดากลูกสิบอกกูโพสต์ซูมืออะไรคนเราไม่ต้องโพสต์เนาะแบบว่าถ้าถ้าถ้ารักจริงอ่ะคนเรารักจริงไม่ต้องโพสต์บ่อย เหนือบ่บอกมันเป็นแปลบอกมันเป็นแปลเราจะไหนมันก็สร้างกูอยู่เดียวแหละจะไหนมันก็เป็นค่าตัวกูอยู่เดียวแหละ อืม ก็เลยว่า เออการที่ฉันไม่ได้มาพูดว่ารักลูกแปลว่าเราไม่รักลูกอืม แต่ถ้าไอ้เบิ้งเอาไอ้เบิ้งเอาให้ทุกคนเบิ้งเอาไอ้เบิ้งเอาลูก ให้ทุกเบิ้งเอาซะ แต่ว่าคิดว่าข่อยเป็นคนรังแกคนด้วยข่อยบ่ยอม ข่อยถือว่าเปรียบทุกเรื่องข่อยบอกเลยเกิดเป็นคนมานี่ รักลูก อุ้ยกูอยากโพสทุกเมื่อตื่นขึ้นมารักลูก มีความผิดกูก็รักลูกมีความชั่วกูก็รักลูก ให้ลูกเขาเติบโตเนี่ยให้ลูกเขาใหญ่ขึ้นน้องฝ่าเนี่ยให้ลูกเขา เห็นทางเขาเนี่ย แต่พ่อแม่กูขอหลับมาผมมีพ่อแม่กูยังเป็นคนดีได้ดอก นั่นสิมาอันนั้นอันนี้อันนั้นอันนี้อะไร แต่แม่ก็พ่อกูบ่เรียกให้เชื่อกูยังเป็นคนดีได้ ใช่ไหม แม่ฉันไม่เคยเรียกฉันเลยแม่ก็พอฉันนี่เลิกกันนี่ ทำไมฉันเป็นคนดีได้ มันอยู่ที่นี่จ้า โอ้ กูอยากหัว ว่าอยากกูหัวข้างหลัง <laughs> อีหลี แม่กับพ่อฉันเลิกกันมาเรียนเปียๆฉันต้องเป็นคนดีได้ไงเอา ฉันทำไมถึงมีธุรกิจได้ขนาดนี้ทำไมถึงเติบโตเป็นคนมีความคิดได้ คิด คิดลองคิดดูดีๆนะ อย่าไปคิดอะไรมากเด็กมันโตมามันทุกวันนี้มันเก่งกว่าเราอีก อืมเราเอาตัวเองให้มันรอดก่อนเอาตัวเองให้มันรอดแล้วประคับประคองตัวเองมันไปได้ก่อน อันนี้อันนี้สำหรับผมเนาะ สำหรับผมพี่น้องอ่ะมูจะบ้างเลยอ่ะคอมเมนต์ไม่ว่า